ครับผมวันนี้นะครับเราก็มีนะครับผมตัวช่วยในการบำบัดน้ำนะครับผมให้ลูกค้ากันนะครับ โดยตัวนี้นะครับผมมันจะเป็นตัวระบบ สิบสอง โวลต์นะครับสามารถใช้กับพวกแบตเตอรี่รถยนต์ได้แบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์ก็ได้นะครับและยังสามารถต่อแผงขนาด ห้าสิบ วัตต์โดยตรงได้ด้วยนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาลองกับแบตเตอรี่ให้ดูก่อนนะครับผมส่วนแผงวันนี้อากาศไม่ค่อยดีนะครับเราก็จะมาลองในวันพรุ่งนี้แทนนะครับแบตเตอรี่ที่เรานำมานะครับผมเป็นแบตเตอรี่นะครับของดัมเปอร์นะครับผมขนาดนะครับ เจ็ดจุดแปด แอมป์นะครับผมเป็น สิบสอง โวลต์นะครับกับตัวนี้นะครับผมที่ทางร้านได้นำเข้ามานะครับ เป็นตัวปั๊มนะครับบำบัดน้ำเสียนะครับผมอาจะมีในส่วนของสายน้ำพุ่งอยู่ที่ประมาณอ่าสิบจุดนะครับก็คือตัวนี้มีรูเก้ารูอ่ามีรูเก้ารูนะครับผมรวมกันและตรงกลางอีกหนึ่งรูนะครับทำให้น้ำกระจายเป็นวงกว้างนะครับผมและยังมี spinner นะครับเอาไว้สำหรับปั่นน้ำได้ด้วยนะครับผม ด้านล่างจะเป็นตัวปั๊มนะครับตัวปั๊มจะเป็นประมาณนี้นะครับตัวปั๊ม อ่าเป็นปั๊มขนาดสิบสองโวลต์นะครับสายนะครับผมมีให้นะครับความยาวอยู่ที่สิบเมตรนะครับผมพร้อมหัวคีบดำแดงอย่างนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะโยนลงน้ำกันเลยนะครับผม อ่าอันนี้เป็นสระน้ำสดๆเลยนะครับเออเดี๋ยวเราโยนลงน้ำกัน ครับหนึ่งสอง ไป โอเคนะครับผมหลังจากที่เราโยนเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะมีสายให้นะครับผมเป็นดำกับสีแดงนะครับดำแดงแล้วก็คีบที่แบตเตอรี่ได้เลยนะครับ แดงก็เข้าแดงนะครับผมดำก็เข้าดำไปนะครับ นี่อย่างนี้นะครับผม นี่ฮะ นี่ครับผม ความกว้างนะครับผมถ้าเกิดตีนะครับ ประมาณ สามถึงสี่ เมตรได้เลยนะครับผม ความกว้างนะครับอันนี้คือเราปรับให้มันพุ่งตรงๆนะครับ อ่าเรายังไม่ปรับให้มันหมุน นะครับผม ไอ้น้ำก็จะอยู่อย่างนี้นะครับพุ่งตรงๆไม่ได้หมุนอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะนะครับผมเอาขึ้นมาแล้วก็ปรับให้มันเป็นสปิน spinner หมุนให้น้ำมันกระจายเป็นวงกลมนะครับ แล้วก็เอาขึ้นมาแล้วนะครับวิธีปรับนะครับแล้วก็หมุนนะครับผมเจ้าตัวนะครับตรงนี้นะครับผมหมุนนะครับให้มันมีรัศมีที่เป็นเฉียงนะครับผมหมุนนิดเดียวครับผมหมุนไปทางเดียวกันนะครับ นี่ก็หมุนโอเคครับอย่างนี้พอนะครับผมแล้วก็โยนลงน้ำนะครับเหมือนเดิมเลย นี่นะครับ แล้วก็ต่อเลยครับ ปึ๊บ ก็จะหมุนอย่างนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ นี่ ไกลมากนะครับผมบำบัดบ่อกุ้งบ่อปลาได้นะครับ อันนี้เป็นสระน้ำสดๆที่เรานำมานะครับผมนี่ครับก็จะหมุนอยู่อย่างนี้นะครับผม นี่นะครับ ใครจะเอาไปประดับก็ได้นะครับผมประดับสวยงามก็ได้นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับผม